สวัสดีครับ สวัสดีวันฝนตกนะครับ วันนี้นะครับภาคใต้ฝนก็ตกทั้งวันเลยครับ สดชื่นกันมากๆครับ อากาศดีๆแบบนี้นะครับ วันนี้ผมจะพามาชมรองเท้านารีเหลืองกาญจน์นะครับ เป็นรองเท้านารีเหลืองกาญจน์ไม้กอใหญ่นะครับ เป็นไม้จากอำเภอทองผาภูมิจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ เหลืองกาญจน์กอนี้นะครับ ผมก็เลี้ยงมาจะครบ1ปีแล้วนะครับ ช่วงนี้เขาก็แทงช่อดอกกันมา10กว่าช่อนะครับ ทยอยบานกันมาเต็มกอเกือบจะครบ10ดอกแล้วนะครับ เป็นเหลืองกาญจน์ที่มีเอกลักษณ์สวยงามนะครับ สังเกตช่อดอกของเขานะครับ ก้านหนึ่งเขาสามารถให้ดอกได้ถึง2ดอกนะครับ ในก้านที่สมบูรณ์นะครับ ส่วนก้านที่สมบูรณ์น้อยลงมาเขาก็จะให้แค่ดอกเดียวนะครับ เอกลักษณ์ที่สำคัญสามารถมองเห็นได้ชัดนะครับ เหลืองกาญจน์กอนี้จะมีก้านที่ยาวมากๆนะครับ ปกติรองเท้าลีเหลืองกาญจน์นะครับ จะมีก้านที่สั้นนะครับ สั้นกว่านี้เยอะครับ แต่เหลืองกาญจน์กอนี้นะครับ เขาให้ก้านดอกที่ยาวมากๆนะครับ คล้ายกับรองเท้านารีขาวสตูลเลยครับ เปรียบเทียบรองเท้านารีเหลืองกาญจน์นะครับต้นนี้เป็นเหลืองกาญจน์ของจังหวัดตากนะครับ เป็นไม้จากอำเภออุ้มผางครับ ก้านก็จะสั้นนะครับ ยาวได้ประมาณนี้นะครับ เป็นลักษณะทั่วไปของเหลืองกาญจน์นะครับ แต่ต้นด้านหลังนะครับ สังเกตก้านเขาจะยาวมากๆนะครับ ยาวใกล้เคียงกับขาวสตูลเลยนะครับ ซึ่งปกติเขาก็จะยาวประมาณนี้นะครับสำหรับรองเท้าเหลืองกาญจน์ครับ เป็นความสวยงามที่แตกต่างนะครับ สังเกตช่อดอกของรองเท้านารีเหลืองกาญจน์กอนี้นะครับ ก้านของเขาจะยาวมากๆนะครับ ยาวกว่าเหลืองกาญจน์ปกตินะครับ เปรียบเทียบกับรองเท้านารีขาวสตูลนะครับ ก้านของเขาจะยาวมากๆคล้ายกันเลยนะครับ ซึ่งปกติรองเท้านารีเหลืองกาญจน์นะครับ ก้านดอกเขาจะสั้นๆนะครับ จะพบเจอได้ยากนะครับสำหรับเหลืองกาญจน์ที่ก้านช่อยาวขนาดนี้นะครับ กอนี้ก็เป็นกอแรกนะครับ ที่ผมเจอเหลืองกาญจน์ก้านยาวนะครับ ที่บานมาเรื่อยๆนะครับ ก็จะเป็นก้านสั้นๆแบบนี้นะครับ ก้านดอกของเขาก็จะประมาณนี้นะครับ แต่ต้นนี้เป็นรองเท้านารีเหลืองปลาจีนนะครับ ปกติเหลืองกาญเขาก็จะช่อสั้นๆนะครับ ดูขนาดช่อนะครับ จะแตกต่างกันอย่างเห็นได้ชัดนะครับ ซึ่งถือว่ารองเท้าเหลืองกาญกอนี้นะครับ ก็มีความสวยโดดเด่นเป็นเอกลักษณ์นะครับ มาดูดอกของเขานะครับรองเท้าเหลืองกาญกอนี้นะครับเขาจะมีสีเหลืองออกเป็นเหลืองทองเลยนะครับ แต่วันนี้ก็จะครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับ จะไม่ค่อยมีแสงนะครับ สีเขาก็จะประมาณนี้นะครับ ในดอกของเขานะครับ จะมีลายจุดประเต็มดอกเลยนะครับ จุดประของเขาจะเรียงต่อกันเป็นขีดนะครับ ทั้งกลีบด้านข้างนะครับ และด้านบนนะครับ ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของรองเท้าเหลืองกาญนะครับ ที่นิยมสะสมกันนะครับ ก็คือ จะต้องมีจุดนะครับ จุดประเรียงต่อกันเป็นขีดชัดเจนแบบนี้นะครับ ด้านบนกลีบหลังคาของเขานะครับ จะมีขีดเป็นสีแดงอ่อนๆนะครับ และมีจุดประเรียงต่อกันนะครับ เขามีความสวยงามมากๆนะครับ ซึ่งในธรรมชาตินะครับรองเท้าเหลืองกาญก็จะมีทั้งดอกที่มีขีดและไม่มีขีดนะครับ แต่ที่นิยมสะสมกันนะครับ คือเหลืองกาญที่มีขีดชัดเจนแบบนี้นะครับ สีเหลืองสวยงามมากๆเลยครับ เป็นสีเหลืองเข้มและมีจุดประเป็นขีดแบบนี้เป็นเหลืองกาญที่หายากและน่าสะสมนะครับ ตรงตามเอกลักษณ์ของรองเท้าลีเหลืองกาญเลยครับ ดูความสวยของเขานะครับ เป็นลักษณะที่น่าเก็บสะสมนะครับ ก้านยาวแบบนี้นะครับ ใกล้เคียงกับรองเท้านารีขาวสตูลเลยครับ ต้นนี้นะครับก็เป็นรองเท้านารีขาวสตูลที่เพิ่งจะแย้มบานมาวันนี้นะครับ สวยงามมากๆครับ ยิ่งเวลาเขาบานมาทีละเยอะๆนะครับ เป็น10ดอกเต็มกอแบบนี้นะครับ เขาจะยิ่งเพิ่มความสวยงามขึ้นไปอีกนะครับ เป็นรองเท้านารีที่ผมชื่นชอบและเก็บสะสมอยู่ในช่วงนี้นะครับ ผมจะเก็บสะสมรองเท้าเหลืองกาญไว้พอสมควรนะครับ เนื่องจากเขาเลี้ยงง่ายครับ เลี้ยงง่ายและให้ดอกเยอะในช่วงนี้ด้วยครับ ซื้อมาเก็บสะสมนะครับ เป็นไม้ป่าแท้จากธรรมชาตินะครับ ดอกเขาจะมีหลากหลายมากๆนะครับ เวลาเราสะสมก็จะได้ดอกที่มีหลายลักษณะนะครับ แต่โดยส่วนตัวแล้วนะครับผมก็จะชอบเหลืองกาญจน์ที่ มีจุดประเยอะๆนะครับที่สำคัญดอกจะต้องขีดแบบนี้นะครับ ซึ่งการที่เราจะได้ดอกขีดแบบนี้นะครับจะค่อนข้างยากนะครับ เนื่องจากเหลืองกาญจน์ส่วนใหญ่นะครับดอกก็จะไม่ขีดนะครับเขาจึงนิยมสะสมเล่นกันตัวที่ดอกขีดแบบนี้นะครับ เพราะจะหายากกว่ามากๆครับ จริงต้นนี้นะครับมีก้านยาวสวยงามแบบนี้นะครับ สวยงามมีเสน่ห์มากๆครับ เขายังมีดอกที่กำลังจะแทงช่อมาเพิ่มอีกนะครับ แทงช่อมาเพิ่มอีก3ดอกครับด้านหลังก็ยังมีแทงมาเพิ่มอีกครับ มาชมรองเท้านารีสวยๆกันในวันครึ้มฟ้าครึ้มฝนแบบนี้นะครับ วันนี้นะครับผมก็จะพามาชมกันเพียงเท่านี้นะครับช่วงนี้รองเท้านารีก็แทงช่อดอกกันมาเกือบทุกชนิดแล้วนะครับผมจะมาทำคลิปให้ชมกันเรื่อยๆนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมครับ